สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับวันที่ 16 เดือน 9 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับผลออก 233866 นะครับ 233 นะครับ 866 นะครับ เรามาดูเลขล่าง นะครับเลขล่างหลักแสนหลักหมื่นนะครับนี่คือล่าง หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออก 23 ส่วนหลักพันกับหลักร้อยนะครับหลักพันกับหลักร้อยก็คือ 38 นะครับเข้าที่ 38 เนาะนะครับ ส่วนชุดบนนะครับ 866 แล้วก็ 2 ตัว 66 นะครับนี่คือผลออก เรามาดูแนวทางนะครับที่ผมลงให้นะครับ กับแนวทางที่ลงให้นะครับ เรามาดูเลขล่างนะครับเลขล่างผมก็ให้ไปทั้งสองที่เนาะก็สามารถเอาไปเล่นได้ทั้งสองที่นะครับ ถ้าใครนำไปวินก็จะเข้าที่23นะครับ เข้าที่23 23เลขล่าง แต่วันนี้มันไปล่างหลักแสนหลักหมื่นนะครับ ล่างหลักแสนหลักหมื่น2กับ3อยู่ในชุดวินส่วนเลขเด่นของผมหลุดนะครับ เลขเด่นหลุด เลขล่างนะครับ ผมให้ที่0กับ1แล้วก็ถือว่าหลุดไป ก็ถือว่าชุดวินเข้า2 3นะครับเลขล่าง ส่วนเรามาดูชุดบนนะครับบนให้วินที่78950 78950ก็ให้เด่นที่7กับ8เนาะชุดวินก็เข้าแค่8ตัวเดียวนะครับ ส่วนเลขเด่นก็เข้า8นะครับตัวเน้นไม่เข้าแต่8เป็นเลขวิ่งนะครับ ใครนำ8ไปวิ่งไปรูดก็อยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเนาะ บนนะครับ ถ้าใครนำ8ตัวนี้นะครับ ก็ไปวิ่งไปรูดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่คือบนนะครับ ส่วนตัวเจาะเนาะตัวเจาะก็จับไม่เข้านะครับถึงว่าตัวประกบเข้าก็จับไม่เข้าเพราะว่ามันได้8เลย8 9 8 0 8 5 8 6มันออกเบิ้ล66มันได้แค่8 6เนาะก็ยังไม่เข้าอยู่ดี นะครับ ส่วน3ตัวก็ไม่เข้าเนาะนะครับ3ตัวก็ถือว่าวันนี้ ชุดล่างนะครับชุดวินเข้าที่2 3นะครับ2 3ซึ่งตัวประกบมาด้วยกัน ส่วนชุดบนนะครับชุดบนก็ เข้าที่8วิ่งลูดนะครับ ส่วนตัวเจาะไม่เข้านะครับ กลับมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับลาวพัฒนา วันที่ 18 เดือน 9 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางลาวพัฒนา ก็แยกเหมือนเดิมครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับ เลขล่างก็สามารถเอาไปเล่นได้ทั้งสองที่นะครับเอาไปใช้ได้ทั้งสองที่นะครับล่างหลักแสนกับหลักหมื่น ล่างกับหลักพันกับหลักร้อยนะครับก็สามารถเอาไป เล่นได้เนาะ กับเรามาดู ชุดล่าง ชุดวินนะครับมาดูชุดวิน 4 5 2 3นะครับ ชุดวิน 4 5 2 3นี่เป็นล่างอย่างเดียวนะครับสามารถเอาไปได้ทั้งสองที่นะครับหลักหมื่นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับหลักพันกับหลักร้อยนะครับก็สามารถเล่นได้ ทั้งสองที่เนาะเลขล่าง เรามาดูเลขเด่นวันนี้เลขเด่นผมให้ตัวเดียวเลยนะครับ เลขเด่นผมให้ที่เลข4ครับก็จะจับให้แค่ตัด ให้เหลือแค่3ตัวนะครับ ก็จะเป็น 4 5 4 3แล้วก็4 2กับชุดล่างนะครับ ส่วนกันเบิ้ลผมกันให้ตัวเดียวคือ4 4 นะครับ กันเบิ้ลที่44นะครับ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับชอบวันนี้ผมชอบที่43นะครับ43ชอบนะครับ ครับก็4ชุดนะครับสำหรับเลขล่างนะครับ เราไปที่ บน นะครับชุดวิน ได้2 3 2 3 0 8 9นะครับ นี่คือจุดวินนะครับ23089นะครับ23089เรามาดู เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่2กับ3จะไปที่2กับ3นะครับ เรามาดูตัวที่ผมจะจับให้นะครับก็จะจับที่20นะครับ20 28 29กับ3ชุด ก็ผมเน้นในที่2นะครับถ้าใครชอบ3ก็จับที่3นะครับ30 38 39นะครับ ผมเน้นในที่2ครับ จับให้3ตัวนะครับถ้าว่าใครจะจับเลข3นะครับจับเลข3ก็จะเป็น3 8 3 3 0 3 8 3 9นะครับจับเลข3ส่วนมาดู3ตัว3ตัวบนนะครับผมจับให้ที่ นะครับเรามาดู3ตัว3ตัวผมจับให้ที่4 2 8 4 2 9ตัวหนึ่งนะครับ4 3 4 3 0นะครับ ก็จะได้ชุดโบน3ตัวนะครับ เรามาดูตัวที่ผมจะ เน้นให้3ตัวนะครับ3ตัวผมชอบที่ ตัวนี้นะครับ428นะครับ428ส่วน4ตัว4ตัวผมให้ตัวนี้นะครับ3 4 2 8กับ4ตัว ครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับก็มีแค่นี้นะครับนี่คือ3ตัวบนเน้นที่428นะครับ428เรามาทวนกันอีกรอบนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันที่18เดือน9พ.ศ. 2567นะครับ เลขล่างนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งสองที่นะครับก็ทั้งเลขล่าง หลักแสนหลักหมื่น เลขล่างหลักพันหลักร้อยนะครับสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งสองที่นะครับ ส่วน ชุดบนโอ้ขอไปครับก็เอาไปเล่นได้ทั้งสองที่นะครับชุดวินนะครับ ก็มี4 5 2 3นะครับ4 5 2 3วันนี้เลขล่างผมให้เด่นที่เลข4นะครับให้เด่นที่เลข4ก็จับให้ในชุดวินนะครับ4 5 4 3 4 2นะครับ4 5 4 3แล้วก็4 2กันเบิ้ลไว้ตัวหนึ่งคือ4 4นะครับสำหรับเลขล่าง มาดูชุดบนนะครับชุดบนก็ ชุดวิน ก็จะได้23089นะครับ23089ส่วนเลขเด่นผมให้ที่2กับ3นะครับให้ที่2กับ3ก็เน้นในที่2นะครับ ก็จะจับในชุดวินก็จะจับที่20 28 29นะครับส่วนท่านใดไม่ชอบเลข2ก็จับที่เลข3นะครับก็จะเป็น30 38 39นะครับ ก็จะได้6ชุดนะครับบนวันนี้ผมจับมาแค่3ผมเน้นเอาแต่ตัวเน้นนะครับคือเลข2ครับส่วน3ตัว3ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ3ตัวบนอยู่ข้างล่างนะครับก็จะเป็น428 429แล้วก็430นะครับ430ก็ เลขล่างเลข4นะครับส่วนเลข3ผมเอามาจากตัวนี้นะครับ3ก็จับเข้าที่ ตัวประกบคือ30ตัวที่ผมไม่ได้จับนะครับตัวหนึ่งก็คือ430นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ ในวันที่ 18 เดือน 9 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนา ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ